วันที่ 5 กันยายน 2566 นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าจะเข้าปฏิบัติงานวันแรกภายในกระทรวงกลาโหมในวันที่ 13 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกาค่ะ และยอมรับว่ามีทีมงานที่มาช่วยเป็นที่ปรึกษาจำนวนมากพอสมควร กำลังเฟ้นหาคนที่เหมาะสม ทั้งทหารที่อยู่ในราชการ ทหารที่เกษียณ และนักวิชาการค่ะ ทั้งนี้ขอเวลา 1 สัปดาห์คาดว่าจะเรียบร้อย ส่วนที่นายกรัฐมนตรีให้แนวทางในการทำงานนั้น ในส่วนของตนก็จะทำให้ดีที่สุด และพร้อมสร้างมาตรฐานว่าพลเรือนก็สามารถบริหารงานในกระทรวงกลาโหมได้ และจะไม่ทำให้กองทัพและประชาชนผิดหวังค่ะ ส่วนการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของเหล่าทัพ เช่นการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ทดแทน F-35 ของกองทัพอากาศ ขณะนี้ตนยังไม่มีข้อมูลเพียงพอ แต่คิดว่าในวันที่ตนเข้าไปทำงาน เหล่าทัพก็คงมีข้อมูลมาเสนอและมาอธิบาย หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาค่ะ เมื่อถามถึงการจัดสรรงบประมาณของกระทรวงกลาโหม ที่ประชาชนต้องการให้เกิดความโปร่งใสและคุ้มค่าที่สุดนั้น นายสุทินกล่าวว่า ถือเป็นความตั้งใจของตนอยู่แล้ว การทุจริตเคลือบแคลงสงสัยของสังคม หากมีตรงจุดไหนก็เป็นหน้าที่ของตนและรัฐบาลที่จะต้องเข้าไปดูแล ซึ่งตนจะจัดลำดับในการตรวจเยี่ยมทุกเหล่าทัพ รวมถึงข้าราชการชั้นผู้น้อย ทหารตามแนวชายแดนและ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ